YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะคะ อยู่ที่ฮอกไกโดพาหนูยิ้มหนูแย้ม มากินซูชิสายพานที่ร้านนี้เลยนะคะ
คำว่ายังเหรอคะวันแรกเลยค่ะที่แรกที่มาเลย
เพิ่งลงจากเครื่องเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตรงดิ่งมาซูชิสายพานนี่เลย แต่ทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้คิวที่เราได้อะได้คิวที่ 91 นะคะ ตอนนี้คิว 40 อยู่นะคะ เราจะต้องรออีก 50 กว่าคิว น่าจะต้องใช้เวลาประมาณ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนะคะ
เราคิว
หนูยิ้มหนูแย้มจะรอใช่ไหมคะ
ที่90กว่า
แล้วคิว 91อ่ะ
91
ตอนนี้คิว50อยู่เหลืออีกประมาณ41คิว
โอ้โห ทำไมแม่ปุ๋ยถึงจะต้องรอขนาดนี้รู้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้คือร้านดังค่ะ ราคาถูกแล้วก็ของสดด้วยนะคะ โอเค เรารอกันต่อไปค่ะเนี่ย คนข้างในเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเป็นซูชิสายพาน หนูยิ้มหนูแย้มก็เลยมาเดินเล่นข้าวเวลา อุ้ยต้นไม้ต้นนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นชั้นๆอ่ะ เป็นชั้นๆน่ารักจังเลย อยากเดินเล่น ตอนนี้คือลมเย็นนะคะ มันมีลมค่ะ ลมพัดมาคือลมเย็นนะคะ ใส่เสื้อ2ชั้นค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยพ่อบอม ชั้นแรกก็จะเป็นชั้นเสื้อแขนยาว ชั้นที่2ก็เป็นแบบเสื้อแขนยาวอีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่เป็นแบบบุคคลนะคะ ชั้นข้างนอก อุ้ยมันมีไซโก้มาร์ท เราไปเดินไซโก้มาร์ทค่ะเวลาแล้ว ไซโก้มาร์ทคือซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นของที่ฮอกไกโดนะคะ มันจะเป็นป้ายสีส้มๆอย่างนั้นค่ะ เป็นนกเหมือนนกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนนกเป็นไก่หรืออะไรสักอย่างนี่นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะไซโก้มาร์ท เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะ หนูยิ้มต้องดิ่งมา มีขนมเลยเหรอ อันนี้อร่อย อันนี้แม่ปุ๋ยชอบมาก มันเป็นเหมือนหนังกรอบค่ะ
อันนี้ไม่อร่อย
เป็นเยลลี่หนังกรอบ
มีหลายรส อันนี้ไม่อร่อยไม่เอา เอาอันนี้อย่างละรส
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้สองอันไม่ใช่อันนี้ก็ไม่เคยกินแล้วไม่อร่อย
โอ้เธอจะเอาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อร่อยค่ะมันอร่อย
อุ้ยยิ้มแย้มนึกถึงที่ซีมอนเลยค่ะ ดูขนมน้องหมา โอ้ยน่ารักอุ้ยดูนี่ดูอันนี้น่ากิน อันนี้น่าแบบน่ากิน
ไฮโซ
โอ้ยอันนี้เหรอยิ้มแย้มชอบ ยิ้มแย้มน้องหมาชอบแน่
ขนมปิงแต่ที่ไทยมันก็เหมือนมีนะ
อันเนี้ย ขนมผิง อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
เฮ้ยไหนวะนี่ไงนี่ไง โอ้นี่
อุ้ยใส่มัดคัดแล้วอ่ะ
ลองไหม
อ่ะโอเค
เอาไปอย่างละรสเลยไหมไม่เอาอันนี้เอาอันนี้แค่อันเดียวไหม เอาอันนี้สองอัน
เอาอันเดียวพอละ อย่างละรสเนาะ ทุกคนต้องมาซื้อนะคะเยลลี่อร่อย
แต่รสนี้มันอร่อยที่สุดนะคะรสนี้เป็นรสเดียวรสที่เราติดใจนะคะ
พอแล้ว แล้วก็ซื้อที่นี่ อุ้ยอันนี้เหมือนยิ้มแย้มเหมือนยิ้มแย้มซื้อไม่ใช่เหรอ
เคยกินอร่อย
เฮ้ย อยากจะบอกเนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมีไปทำมาม่ารสของตัวเองด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะน่าจะ
ยี่ห้อเนี้ยเหรอที่จะไปทำ
ใช่ ดิชินคัพนูเดิล นู่นไปทำที่โตเกียวนู่นเลยนะคะ
ให้
เราไปซื้อของที่ไซโก้มาเสร็จแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มก็ได้เยลลี่ พอกลับมานะคะ ก็ยังไม่ถึงคิวของพวกเราค่ะทุกคนในร้านเนี่ย ก็เลยเล่นไพ่ผสม10 <laughs> รอค่าเวลา
เก่ามากเลยค่ะผสมสิบปลอมค่ะ
เอาผสม10ปลอมนะคะ ผสม10นี่หมายถึงว่าอะไรเอ่ย ใครถ้ามีเรามีไพ่เลข7เราจะต้องหาไพ่เลข3มาคู่กันรวมกันแล้วให้ได้10นะคะ เราก็จะได้ไพ่คู่นั้นไปเลย
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใครชนะ หนูยิ้มหนูยิ้มไป โอ้โห ได้กี่คู่แล้วเนี่ย ได้3คู่แล้วเนี่ย
ก็มีหนึ่งมีสอง แล้วก็ทิ้ง
ทิ้ง2ไป โอ้ย หนูแย้มมี8ได้แล้ว แต่นี่ในมือของแต่ละคนเหลือไพ่แค่2ใบนะคะ
เธอทิ้ง แล้วเธอควรจะมีเธอยังไม่ได้จั่วไงเมื่อกี้เธอทิ้ง
อ่ะจอทิ้ง
เธอทิ้งสิ
เอาหนูแย้มต้องทิ้ง อุ้ย10มีไหมยิ้มมีไหม
ฉันเห็นว่าเธอมี
ไม่มี
ไม่รู้นะ จั่วแล้วก็ทิ้งใช่ไหม ใช่
โอ้ หนูแย้มได้หนูแย้มชนะ
เธอยังไม่ได้จั่วเลย
ทำไมหนูยิ้มมี 4-5 ใบแล้วหนูแย้มมีใบเดียวอ่ะ
เธอต้องจั่วด้วยนะ
ทำไมมันเหลือไม่ balance กันเลยอ่ะ
เอาก็เหลือเขารอแล้วหรือเปล่า
คิวเท่าไหร่ละปะอ่ะดูค่ะ
67
เราคิวเข้า11นะคะ ตอนนี้คิว67ละ
ก็คือมันเริ่มข้ามมีคนน่าจะสลายคิวอ่ะเยอะละ
สละคิว
แล้วก็รอไปเรื่อยๆ
โอเคเรารอต่อไปนะคะ ทุกคนถึงคิวเราแล้วนะคะ เรารอไป2ชั่วโมงเต็มๆค่ะ
Excuse me English menu อ่ะ โอเค thank you so much
จริงๆอ่ะมันเป็นซูชิสายพานนะคะ แต่คนทานเยอะเขาทำมาวางบนซูชิสายพานอ่ะไม่ทันค่ะ ก็เลยจะต้องกดสั่งอย่างนี้เอานะคะไป
อ่ะมันมีนี่อย่างงี้ไงซูช
เลิกเลยเอาไหนิ
ชูชิ
อ่ะ
มีนามีกุ้งเลยอุ้ยอันนี้แบบเหมือนกินกุ้งต้มหรือเปล่าเนี่ยน่ากินนะแม่ปุ๋ยให้กินได้
กดสั่งไปก่อนกด แซลมอน เอา อันนี้เหรอ
ไม่เอาอันนี้
มันเลื่อนอย่างนี้ได้เปล่า นี่ไง
นั่นไงนั่นไง
เอออย่างเงี้ยเอานี่ไงนี่ไงเบอร์นี่นึงเปล่า
เดี๋ยวยิ้มแย้มเลือกเลย
อ่ะอันนี้นี่
เราจะเลือก
มันมีหลายเมนูมากเลยนะคะเนี่ยทุกคน
นี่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 
เขากำลังจะเลือกอันนี้
นี่ไงเอากี่คำอะไรอย่างเงี้ย
1เซตก็จะได้2คำเนาะ
อ่ะ มันเป็นสองคำอย่างเงี้ยค่ะอ่ะลองดูลองเน็กดูก่อนสั่งดูก่อน
286 เยน
confirm ไปก่อนหรือว่า order อ่ะลองสั่งไว้ก่อน อ่า
เสร็จแล้วไปต่อเลยอุ้ยอันนี้เป็นปูหรือเปล่าเมื่อกี้อะ
คราวนี้สั่งต่อเลย เอาไหนอ่ะ
เอาไหนอีก
เอานี้ไหม
อ่ะ
ให้ยิ้มแย้มเลือกเลยยิ้มแย้มกินแซลมอนอู้นั่นไงเขาจะเอาวาซาบิไหมหรือว่าไม่เอาวาซาบิ
หรือว่าเอา standard หรือว่า เอาวาซาบิ
ท็อปปิ้งอ่ะ
หรือว่าเขาจะใส่วาซาบิข้างในหรือเปล่า อันนี้มีวาซาบิอยู่เปล่า อ่ะ
Would you like some นี่ไงวาซาบิ with
เอาไม่เอาไม่เอา
your sushi?
เอากี่ชิ้นเอากี่ชิ้น เอาข้าวขาวหรือข้าวนี่ข้าวน้อย เอาข้าวน้อยๆเนาะ
ข้าวน้อย
เอากี่ชิ้นเอาสี่ชิ้นไปเลยไปกินด้วย
โอเค
เอาเลย
หนูแย้มกำลังจะทำน้ำชาเขียวนะคะ
นี่นะคะ ถ้าใครมาร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เขาจะแบบมันจะปิด
ค่ะ
โอเค
เป็นถ้วยอย่างนี้ไว้นะคะแล้วก็เปิดฝาก็จะเห็นเป็นผงเขียวๆอันนี้ไม่ใช่วาซาบินะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดฝาแก้วเขาจะมีให้นะคะแล้วก็ตัก เป็นชาเขียวนะคะตักใส่เลยไป
ตักใส่
แต่ต้องระวังนะมืออ่ะร้อนได้นะ
เลยค่ะ
พอไหมอ่ะแม่ปุ๋ย
พอแล้วเอาแบบบางๆพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลย
อุ้ยเสียวเสียวเสียว
แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะ เราก็ไปเติมน้ำร้อน
ระวังน้ำนะลูก
เห็นบล็อกอย่างนี้ไม่ใช่ที่ล้างมือนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ต้องระวังนะคะ โอ้ย
กระเด็นเหรอคะ
นั่นไง
ค่ะ
กระเด็นมาได้ไปกี่ทำ
ออกแล้วออก
ใช่เหรอ
เยอะไหมเยอะไหม
โอเค
โชยุอยู่แล้ว
ต้องค่อยๆนะคะ เมื่อกี้หนูแย้มโดนน้ำร้อนลวกแล้ว
แย้ม เจ็บไหม
อู้ตอนนี้มาแล้วนะคะ ซูชิของเราแม่ปุ๋ยสั่งซูชิกุ้งต้มนะคะนี่เป็นปู แซลมอนเบิร์นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะ โอ
ขอโซยุอีกป้า
้
หืม
ขอโซยุ
หนูยิ้มจะลองชิมเลยเหรอคะ
ได้มาอันใหญ่ด้วย
ไม่จิ้มซอสเหรอ
จิ้มสิฮะ
จิ้มโชยุ โอ้โห คือแบบแซลมอนคือชิ้นใหญ่มาก อะไรไหมคะ
เป็นไง
หนูแย้มบ้างให้หนูแย้มชิมบ้าง
ข้าวน้อยดู
มันมีสั่งแบบว่าข้าวน้อยข้าวเยอะเอาวาซาบิหรือไม่เอาอย่างเงี้ยอ่ะ
เออ
ให้บอมลองชิมดูว่าสดไหม
อืม
เดี๋ยวถามหนูแย้มบ้าง แย้มก้มอย่างเงี้ยแย้มอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แซลมอนแบบจุก
สำหรับแม่ปุ๋ยนะคะแม่ปุ๋ยจะชิมนี่แหละ
ทำไมผมไม่กินดิบ
หวานค่ะ สด อร่อยมาก เป็นไงจากที่ทาน
แซลมอนสดมาก
ๆอืม
อร่อยไหม
นี่ปูอัดเหรอ
เป็นขาปูค่ะ เป็นปู เป็นปูไม่ใช่ปูอัด เป็นเนื้อปูเลยป่ะป๊า เป็นเนื้อปูเลย
อืม
เป็นเนื้อปูเลยเอาหมดแล้วเราแม่ปุ๋ยกินแค่กินคำเดียวเอง
เนื้อปูเลย อ้าว ก็คนละหนึ่งคำไง
แม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยกินได้แค่ไม่กี่อย่างนะคะ
เดี๋ยวก็สั่งเอาหมูยำปลายกให้
อ่ะขอจิ้มหน่อยขอจิ้มขอจิ้ม นี่มันมีวาซาบิ โอเค เดี๋ยวเราขอตัว ไปทานก่อนนะคะ ใครมาก็แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้อร่อยมากแต่รอคิวนานนิดนึง
มา
ใครอยากไม่รอคิวนานก็คือมาตั้งแต่มาก่อนร้านเปิดอะค่ะทุกคน ร้านเขาเปิด 11 โมงใช่ไหมคะพ่อบอม โอเค
มาสัก10 โมงคนน่าจะเยอะแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นชั่วโมงค่ะรอ
โอเค เอาค่ะ หนูย้ำบอกว่าเป็นชั่วโมง ใครอยากมาก็สามารถซื้อตามชื่อนี้ได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย